นี่ค่ะทุกคนเราก็จะเก็บใบเตยที่เราเลี้ยง และนะคะเป็นจะใส่ใบเตยน้อยลงไปในน้ำเดือด เราก็จะใช้แป้งมหาศาลแต่เราไม่ทั้งหมดนะแต่ใช้แค่ผสมนะแล้วก็กะทิหนึ่งประมาณตรงนี้นะ แค่นี้พอใช่ไหมคะ
พอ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 ขึ้นยัง
ครึ่งแล้วไหม ครึ่งแล้ว ค่ะก็คือที่พินพินทำอยู่คือเอาน้ำมันรำข้าวนะคะมา ทาให้บาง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 ที่สุดในโลกเลยค่ะ ที่ กล่องแม่พิมพ์นะคะเพื่อให้มันไม่ติดกัน ก็คือน้ำมันรำข้าวมันก็จะมีสารออริซานโนนะคะ เราจะใช้เวลานึ่งต่อชั้นแค่ห้านาทีนะคะ ต่อชั้นนะคะทุกคนถ้าน้ำเดือด เดี๋ยวพิมพ์จะใส่ชั้นไขมันของแซลมอนแล้วนะคะ ปากปึ๊บ นิด ให้มันเต็มๆไปเลย แค่หมุนมามา ใช่ไหม สักครู่นะคะเดี๋ยวเชฟจะหั่นเสิร์ฟให้ค่ะ เดี๋ยวขอไปหยิบมีดกันนะ